ถ้าลูกของท่านเกรดไม่ถึง ท่านก็ไปต่อไม่ได้ในห้องนั้น หรือไปสมัครไม่ได้ในห้องนั้น อันนี้สำคัญมากข้อที่หนึ่งเลย ต้อง ก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาดู Live สด นะครับ Live สดนี้ก็หัวข้อบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นหัวข้อสำหรับ ผู้ปกครองสอบเข้ามหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ สอบเข้ามหนึ่งตี เบื้องลึกในการสอบให้ติดมหนึ่งโรงเรียนชั้นนำนะฮะ โรงเรียนชั้นนำเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะใช่โรงเรียนประจำจังหวัดด้วยไหมทั้งหมดเลยฮะ รวมทั้งหมดเลยนะครับ ตามจังหวัดตามอำเภอตามในกรุงเทพ ทั้งหมดรวมอยู่ใน Live สดนี้นะฮะ Live สดนี้ก็คือจะพูดเกี่ยวกับการ คุยทั้งหมดเลยว่าทำยังไงให้ลูกเราสอบติดตั้งแต่ step ที่หนึ่งจนถึงกว่าจะสอบติดนะครับนะในแบบฉบับสมบูรณ์เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งคือเราต้องรู้จักลูกเราก่อนครับ ถามว่าคืออะไรครับหนึ่งก็คือเกรดป สี่ ป ห้าเนี่ยสำคัญมากถามว่าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ เกรดป สี่ ป ห้าสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไปเชื่อมโยงในสไลด์ถัดไป นะครับ เพราะว่าเกรดบางท่านเนี่ยโรงเรียนเนี่ยได้ถูกบังคับมาแล้ว ว่าถ้าสมมุติว่าท่านเนี่ยอยากจะไปพาลูกเนี่ยไปสอบห้อง gifted เขาก็จะคำนวณก็เกรดป สี่ ป ห้ามาด้วย ถ้าลูกของท่านเกรดไม่ถึง ท่านก็ไปต่อไม่ได้ในห้องนั้น หรือไปสมัครไม่ได้ในห้องนั้น อันนี้สำคัญมากข้อที่หนึ่งเลย ต้องมาเช็คก่อนลูกเราว่าเกรดป สี่ ป ห้าเป็นอย่างไร นะครับ ก็คือตัวนี้สำคัญมาก short note ไว้เลยนะฮะ ตัวนี้เกรดป สี่ ป ห้า นะครับ ต้องมาดูก่อนว่า เอ๊ะ คุณสมบัติเบื้องต้นเลยว่าลูกเราเนี่ยควรจะไปได้ประมาณไหน ก็คำถามคือแล้วเช็คยังไงอ่ะ ก็คือแน่นอนนะครับ ว่ายังไงก็ต้องถ้าเกิดเป็นห้องพวก gifted นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ลึกขึ้นในในสไลด์ถัดไป ถ้าห้อง gifted เนี่ยเกรดสามขึ้นอยู่แล้วครับใช้คำว่าเกรดเฉลี่ยนะครับ เกรดเฉลี่ยคิดยังไงครับ ก็ไม่ยากครับ ผู้ปกครองก็สามารถเอาเกรดแต่ละเทอมเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็หารจำนวนเทอมได้เลย ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นสมมุติว่าตอนนี้น้องๆควรจะเรียนป หก เทอมหนึ่งอยู่นะครับผมอิง base ตอนนี้นะป หก เทอมหนึ่งเพราะนั้นป หก เทอมหนึ่งเกรดก็ยังไม่ออก สิ่งที่จะคิดได้ก็คือป สี่ กับป ห้า ซึ่งมีทั้งหมดสี่ สี่เทอมนะครับ ก็คือสี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสอง เพราะฉะนั้นก็เอาเกรดแต่ละเทอมเนี่ยนะครับมาบวกกัน แล้วก็หารสี่เลย ของแต่ละวิชานะครับ แล้วก็จะรู้แล้วว่าเกรดเฉลี่ยของแต่ละวิชาเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ก็จะทำให้มีข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าเกรดเฉลี่ยณตอนนี้ เรามีอยู่ในมือเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้พิจารณาต่อว่าคุณสมบัติของลูกเราเนี่ย มาไปสมัครห้องไหนได้บ้าง นะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยลูกฉันเกรดดีก็สมัครได้ทุกห้องแหละครับ นะครับ แต่เดี๋ยวจะมีข้อแม้ถัดไปนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดๆไป ต่อไป ความชอบความถนัด ความชอบความถนัดเนี่ยถามว่าความชอบความถนัดของลูกกับความชอบความถนัดของแม่นี่ก็ต่างกันนะ <laughs> ของผู้ปกครองก็ต่างกันนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณานะครับ ก็ต้องมานั่งคุยกับลูกครับ เพราะว่าเห็นเยอะมากเลยนะครับ ที่ ประเด็นเนี้ย พอเข้าไปเรียนแล้วไม่ชอบ ไปเรียนจริงแล้วไม่ชอบ สอบติดได้ทุกห้องแหละ แต่บอกว่าไม่ชอบในสิ่งที่สอบติดเข้าไป ไปเรียนจริงแล้วมันยากกว่าเดิม ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเนื้อหาตอนประถมกับเนื้อหาตอนมัธยมเนี่ยมันแตกต่างซะเหลือเกิน แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี ถ้าคุณบอกว่าเอา อี พี อี พี ตอนประถมไปเทียบกับ อี พี เอ่อมัธยมเนี่ย มันก็เทียบกันไม่ได้นะครับนะมันก็แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมาดูว่าลูกเราเนี่ยความชอบความถนัดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เช่น หนึ่ง ลูกเราชอบคณิต สอง ลูกเราชอบวิทย์ สาม แต่เราลูกเราไม่ชอบอังกฤษ เพราะฉะนั้นห้องที่สมัครก็ไม่ควรจะเป็น อี พี นะ อันนี้คือมองจากลูกเลยนะฮะ มองจากลูกเราอย่างเดียวนะครับ เน้นที่ลูกนะ ไม่ได้เน้นผู้ปกครองนะฮะ มันก็ต้องมาดูว่าลูกเราชอบแบบไหน สมมุติบอกว่าเฮ้ยลูกเราชอบ วิทย์ ลูกเราชอบคณิต แล้วก็ลูกเราชอบอังกฤษด้วย โอ้สมมุติชอบหมดเลย สามอัน อันนี้ก็ไปห้องอะไรก็ได้ครับ นะโห ถ้าลูกคุณขนาดนี้ไปห้องอะไรก็ได้ครับ อ่ะทีนี้กลับกัน กลับกัน มาสายศิลป์หน่อย ลูกเราไม่ชอบวิทย์ ลูกเราไม่ชอบคณิต แต่ลูกเราชอบภาษา นะครับ ลูกเราชอบภาษาอังกฤษ นะครับ ทำยังไงอ่ะ ก็หลายหลายหลายโรงเรียนตอนนี้มัธยมเนี่ยก็เริ่ม ตั้งแต่มัธยมต้นเลยนะฮะ เริ่มแยกห้องแล้วนะครับ ก็ต้องไปดูว่ามีไหม ถ้าสมมุติถ้าไม่โรงเรียนนั้นไม่ได้แยก ก็ต้องจำใจครับ ยังไงก็ต้องเป็นห้องสามัญ นะครับ gifted ก็ไม่เหมาะแล้ว gifted ก็ถือว่ายากไป เดี๋ยวผมจะพูดให้ลึกนะครับ ว่าแต่ละห้องเป็นยังไง อี พี ได้ไหม อี พี ก็ได้ก็เหมาะครับ อี พี ก็เหมาะ อี พี ก็เหมาะก็มีทางเลือกแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้โจทย์บางคนถามว่า เอ้ย ถ้ามัน กลางๆหมดเลย ก็ต้องไปห้องสามัญถูกไหมครับนะกลางๆหมดเลย ยังไม่รู้ว่าลูกฉันชอบอะไร หรือว่าลูกเราถนัดอะไร ก็ต้องห้องสามัญแหละครับ ก็คงไม่ได้เป็นหนักไปทางใดทางหนึ่ง นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ คือค่าเทอม ค่าเทอมสำคัญมาก ค่าเทอมสำคัญมากครับ